มาครับพี่น้องมากินก้อยขมนำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เพราะว่าหยังเพราะว่าไอ้ มันไอ้ มืดในครัวมืดก็เลย บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี้มื้อเอาไว้คลิปหน้าเนาะ มื้อนี้กินอย่างเดียวครับมากินอย่างเดียวเลยมากินนำกันครับ ก้อยขมๆแซ่บๆมื้อนี้ขอกินดิบสักหน่อยละมื้อนี้ อืมโอ้โห อืม กัดดอกพริกขึ้นมา อืม อืม แก้มผัก กับมีต้นหอมผักซี่ผักไอ้กะหล่ำปีคือเก่าล่ะครับ กับแรกเลยเนาะทุกอย่าง
น้ำแดง
น้ำแดงหน่อยก่อน นึกอยากมาหลายมื้อแล้ว
ค่อยๆกินค่อยๆว่าค่อยๆว่าค่อยๆกิน
มันออก
ก็ใส่มือกินกันแบบยังแสบ
อืม บ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้ อืม
กินไปนำเบิ่งข่าวไว้นำ
มื้อนี้ก็บ่ได้นั่งกินอยู่โต๊ะกินข้าวนะมากินนั่งกินโซฟา มาเบิ่งทีวีไปนำเบิ่งข่าว ไปนำกินไปนำนี่ครับ กินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม สดๆเลยนี่ก้อยขมๆ อืม ใส่ขมเล็กน้อย ใส่ดีขวดด้วยครับนี่บ่แม่นดีพกมันดีขวด
กินซื้อไปนั่งกินทงหน้าดอกเนาะเพราะว่ามีทงหน้านั่ง
<laughs> บ่มีข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้เนาะ
กินกับน้ำแดงแทน วันศุกร์ก็นั่งกินแบบสบายสบาย
อืม
อืม
วันนี้วันศุกร์ก็กลับบ้านวันนี้ต่างจังหวัดกัน โอ้ยขอโทษขออภัยพริกเผ็ด พริกเผ็ดขนาดครับ หน่วยแดงๆใหญ่ๆเลยเผ็ด ไล่ยังโทรศัพท์เสียงต้องแต่งต้องแต่งเข้ามาเนี่ยขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ปิดไล่นะนะ เบาเสียง รับโทรศัพท์เลยครับ อืมก็มี สมก็อยากเลยมันนี่ ใส่ตับใส่ผ้าขี้ริ้ว ใส่เนื้อ อันนี้ผมสูตรของผมไม่ได้ใส่เพียเลยครับใส่แต่ดีก็เลือด อืมคำนี้ไง ลูกโดดหน่วยไงกับเพชรเผ็ด อุ้ย ขอโทษขออภัยนะครับเผ็ด เอาคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเด้อ นี่
ผู้
อืม
ผู้พวกเขากรุงเทพบ่ดอก
อืม
นั่งกินผู้เดียว
โอ้ยขอโทษขออภัยพริกเผ็ด เข้าจมูก มื้อนี้เนื้อเพิ่นสวยสวย
ส่วนใหญ่วันศุกร์สิเงียบเนาะ
<coughs> ขอโทษด้วยครับ <laughs> เผ็ดครับเผ็ด
วันศุกร์เขากลับเข้ากรุงเทพกันหลายเงียบแถวนี้
วันศุกร์เขาเข้ากรุงเทพกันไปหาลูกหาแม่หาเมียเขา อยู่ที่ผมนี่แหละผมก็ครอบครัวอยู่นี่เนาะ
บ่ใช้มือน่ะตุ้มมันจั่งแซ่บ
บ่มีข้าวเหนียวนะ ว้าขอโทษนะครับโอ้ย เผ็ดเผ็ด
ซดน้ำแดงไว้นำมันจั่งสิแซ่บ
เอา ขอใส่มือสักคำเด้อครับเด้อ โอ้ยสักคำมึงดูบ่มีข้าวเหนียวแก้มดอกมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียว ใส่มือกิน นี่ อืม อืม ว้ายเผ็ดเผ็ดขอโทษด้วยครับ ว้ายเผ็ดครับ มื้อนี้หายอยากเลย กินหายอยากเลยมื้อนี้
ดีวิชา
เพิ่มดีสักหน่อยก่อน ผมชอบกินขมครับ ติดแก้ว
เนื้อเหนียวบ่มื้อนี้
แขวแขวบ่ค่อยดี เนื้อบ่เหนียวดอกแต่แขวบ่ค่อยดี
ยับหากผักชีออกกัน เด็ดไปใส่อย่างอื่นในเด้อหากผักชี
เอา ว้ายขอโทษขออภัยเผ็ด
โอ้ดัง
<coughs> บ่เผ็ดคือบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะกินพวกมื้อนี้ต้องกินเผ็ดๆให้มันถึงรสเลย ขมๆเผ็ดๆอืมอืม เอา อืม อืมคำใหญ่ๆแซ่บ
กินน้ำแดงตามจังบ่เผ็ด
<laughs> อืม ผักชีนี่สิกินทั้งหากมันเลยเนี่ยเพราะว่าบ่ให้เอาถิ่มเนี่ยสิกินทั้งหาก
บ่เอาไว้ใส่สิใส่แกง
<laughs>
<laughs> หางใหญ่ๆเอาไว้ ตำใส่แกง
โอ้ยคำนี่เอาพ่อแม่พี่น้องเลยมากินน้ำกันเด้อครับ <laughs> อืม จับขนาดนี้ ว้ายขอโทษขออภัยด้วยครับ <laughs> เผ็ดอีหลีถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บจังว่าเนี่ย เนื้อเขาพลอยบ่เหนียวเลยเนื้อแน่นอนเลยเนี่ย อืม อืม อ่ะอืมขอบคุณค่ะคุณ อืม อืม อืม
เผ็ดกินต่อบ่ไหว
เผ็ดแซ่บคือเก่าแล้วล่ะ เดี๋ยวขออีกคำนึงนะครับเด้อ แซ่บขนาดเลย เสียดายบ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้ ตั้งใจอยากกินเด่นนะนะ
คลิปบ่เด่นก็เบิ่งให้ได้เด้อจ้าเด้อ ติดอันกดติดตามให้น้องนะเด้อจ้าช่องน้องนะจ๊ะน้องนะจ๊ะนะคะขอบคุณค่ะ คลิปอาจสิบ่เด่นก็อย่าว่ากันเด้อ
อืม คำสุดท้ายเลยครับเด้อ เอา อืม ผมก็ขอจบคลิปไปแค่นี้เลยครับเด้อ ถ้าชอบก็ ถ้าชอบก็กดได้ถูกใจก็กด กดแชร์ไอ้กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อครับช่องน้องนะจ๊ะน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อสวัสดีครับ เหลือหลายอยู่นี่กิน